สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แพรมาสอนการ Lock หัวตารางนะคะทำไมถึงต้อง Lock เอาไว้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีข้อมูลที่มันยาวๆนะ สีเทานี่คือหัวตารางนะคะ แล้วถ้าเกิดข้อมูลยาวเรามีการเลื่อนข้อมูลลงมาด้านล่างเนี่ย เราก็จะมองไม่เห็นแล้วว่าด้านบนข้อมูลของเราเนี่ยคอลัมน์พวกนี้เนี่ยมันแสดงค่าของอะไรอยู่นะคะ พวกนี้เป็นข้อมูลตามเดือนนะคะ ส่วนตัวแรกเนี่ยจะเป็นราคา ส่วนข้างหน้าก็จะเป็น detail ทั้งหลายนะคะ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดแค่เฉพาะหัวตารางเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเรามีข้อมูลไปข้างหลังเยอะๆเนี่ย ถ้าเลื่อนไปด้านขวาเนี่ย เราก็มองไม่เห็นละว่าข้อมูลของแถวเนี้ย มันเป็นข้อมูลของ item ไหนนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เห็นหัวตารางฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แพรจะมาสอนการ Lock หัวตารางกันจะสอนให้ 2 วิธีนะคะ เอาวิธีแรกก่อนละกันที่แพรไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าเคยเห็นคนทำก็มาที่เมนู View ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีคำสั่ง Split แต่ก่อนที่จะกดตัวนี้แพรจะให้ดูก่อนว่าเราจะ Lock อะไรกันนะคะ ตัวนี้แพรจะทำการ Lock ตัวนี้ให้มันยังคงอยู่นะคะ เวลาที่เราเลื่อนไปด้านขวา แล้วก็ Lock หัวตารางไม่ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราต้องจิ้ม position ที่เราต้องการ Lock ก่อน ถ้าเกิดแพรมาจิ้มตรงนี้นั่นหมายถึงว่าถ้าแพรเลื่อนไปด้านขวาข้อมูลชุดนี้ก็ยัง fix อยู่ ถ้าแพรเลื่อนลงมาด้านล่าง ข้อมูลที่เหนือ จุดที่แพรจิ้มไว้ตรงนี้ก็ยังต้องอยู่นะคะมาดูวิธีแรกการจะใช้เมนูนี้คือการ split เห็นไหมมันจะมีสีเทาๆเกิดขึ้น การ split ก็คือการแยกส่วนการทำงานของ Excel นะคะ จุดตรงนี้ที่เรา split นะคะ มันจะมีตัวแถบ scroll bar เนี่ยแยกออกมาเป็น 2 อัน อันนี้ scroll bar ด้านล่าง แล้วก็ตัวนี้ ด้านข้างนะคะ เนี่ยมันจะสามารถเลื่อนข้อมูลชุดบนได้บางคนเขาก็จะเอาแบบนี้ มาทำการ Lock หัวตารางเวลาเราเลื่อนลงมาด้านล่าง หัวตารางก็ยังอยู่นะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ 1 ที่สามารถทำได้เหมือนกัน เราอยากให้ตรงไหนมัน Lock เนี่ย เราก็ไปจิ้มที่ตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ กดคืน ก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ สมมุติเราจะ fix ที่ตรงนี้แล้วกัน ให้เห็นแค่หัวคอลัมน์เป็น 1 2 3 นะคะ เราก็กดที่ตรงนี้ แล้วก็กด split นี่ แล้วก็ลองเลื่อนลงมาด้านล่าง เห็นไหม มันก็จะ Lock ตรงจุดที่อยู่ด้านบน แล้วก็ด้านซ้ายของที่เรา mark เอาไว้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของตัวเนี้ย จริงๆก็ไม่อาจจะไม่ใช่ข้อเสียหรอก แต่ว่าที่แพรไม่เลือกใช้เนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราเลื่อนมาอยู่ข้างบนเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีหัวตารางซ้ำกัน 2 อัน เพราะว่ามันสุดแล้วไง สุดคือตรงนี้ ถ้าเกิดเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยไม่เป็นไร แต่พอมันเลื่อนสุดหน้าจอนี้เมื่อไหร่ มันก็จะเห็นหัวตารางที่เป็นของด้านบน เพราะว่าเนี้ยความหมายของมันก็คือเป็นการแบบแบ่งโซนอะข้างบนก็ยังสามารถเลื่อนได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเลื่อนแล้วมาเจอข้อมูลชุดเดียวกันอะมันก็จะซ้ำกันแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวแพรกลับมาสู่โหมดปกติก่อน มาดูวิธีที่แพรใช้เป็นประจำนะคะ มันอยู่ใกล้ๆกันแพรเลือกก่อนแพรจะ fix ให้โซนนี้ ค้างเอาไว้นะ เวลาเลื่อนแล้วก็หัวตาราง ก็มาจิ้มที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราจะเลือก mark จุดที่จะ freeze อ่ะมันคือการ freeze นั่นเองนะคะ วิธีที่ 2 ตรงนี้ กด freeze ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวแพรใช้วิธีนี้ก่อน โดยปกติแพรจะใช้ตัว freeze pane เนี่ยแหละ ตัว freeze top row เนี่ยกับ first column เนี่ยก็สามารถทำได้ เดี๋ยวแพรกดตัวนี้ให้ดูก่อน เป็นตัวแรกนะคะ พอ freeze ปุ๊บเนี่ยพอเลื่อนมาหัวตารางจะอยู่กับที่ freeze ก็คือแบบอยู่นิ่งไง ตัวที่โดน freeze เนี่ยมันก็จะไม่เคลื่อน นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยที่เราไม่ต้องการให้มันเคลื่อนมันก็จะอยู่ ถ้าเกิดอยากให้มันกลับมาสู่สภาพเดิมก็กดตรงนี้นะคะ แล้วมันจะมีให้เลือก unfreeze pane ก็จะเป็นตรงนี้ ถ้า freeze pane ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้นะคะ ทดลองให้ดูถ้าเกิดพอ freeze เลื่อนมาเป็นตรงนี้แทน นะคะ เลื่อนไปด้านขวาดูเห็นไหมเรา freeze ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงจุดเนี้ยหรือข้อมูลด้านบนจุดที่เรา freeze เนี่ยมันก็อยู่นิ่งกับที่นะคะ นี้หรือว่าจะลอง freeze ตั้งแต่บรรทัดที่ 5 เป็นต้นไปก็ได้ ให้เราเห็นแค่ 5 บรรทัดแบบนี้นะ ก็กด freeze นี่ข้อมูลบรรทัดที่ 5 ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะอยู่นิ่งกับที่ อันนี้คือหลักการของมันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดให้ง่ายกว่านั้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีตัวนี้ freeze top row สมมุติว่าเรามีหัวตารางแล้วเราอยากคลิกทีเดียวไม่ต้องเล็งใช่ไหม ถ้าเกิดกด freeze top row เนี่ย top row เนี่ยมัน จะโดน fix เอาไว้เลยถ้าเกิดใครอยาก freeze หัวตารางแบบเร็วๆ ก็มากดที่ตรงนี้ได้ หรือจะ freeze first column เนี่ย ก็จะได้แค่คอลัมน์แรก คอลัมน์เดียว อ่ะ อันนี้สำหรับคนที่อยาก freeze แค่ตรงหัวตารางด้านบนกับด้านซ้ายก็สามารถกด freeze top row กับ first column ได้ อันนี้ก็ง่ายๆ ตรงตัวเนาะ first column ก็คือคอลัมน์แรก top row ก็คือบรรทัดแรกสุด แต่ว่าวิธีเนี้ยมันจะมีข้อเสีย 2 อันเนี้ยจริงๆแพรไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยบางทีข้อมูลของเราเนี่ยมันไม่ได้เริ่มแถวที่ 1 หรือคอลัมน์ A เสมอไป บางครั้งข้อมูลของเราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อะ แบบนี้ อาจจะแบบเยื้องๆมาหน่อยด้วยซ้ำใช่ไหมมันไม่ได้ทุกครั้งที่เราวางข้อมูลไว้ชิดตั้งแต่แรกนะคะเดี๋ยวแพร unfreeze ให้ดูก่อนนะ แล้วถ้าเกิดเราใช้ freeze top row เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นี่ top row ของเราเป็นว่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นหัวตารางของเราเนี่ยมันก็ ไม่โดน freeze ไปด้วย ตัว first column ก็เหมือนกัน ถ้า first column หรือคอลัมน์แรกของเราเนี่ยไม่มีข้อมูล มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะใช้ 2 คำสั่งนี้นะคะแพรก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ เราอยู่ที่ข้อมูลของเราด้วย ถ้าเกิดข้อมูลของเรามันติดเนี่ยสามารถใช้ได้ ถ้าเกิดข้อมูลของเราเป็นอย่างนี้ ควรจะเลือกใช้ freeze pane มากกว่านะคะ ถ้าเกิดเราจะ freeze ตัวนี้นะคะ เราเลือก freeze pane นะคะ เนี่ยมันก็จะ freeze ให้ มันจะยืดหยุ่นกว่านะคะ ก็ชอบวิธีไหนก็ลองเอาวิธีนั้นไปปรับใช้กับงานตัวเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ